สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็มาเรียนการงานอาชีพนะคะ ก็อยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอ ก็มารู้จักกับตัวชี้วัดในหน่วยนี้ก่อนนะคะ ก็ในตัวชี้วัดก็มีสองตัวนะคะ บอกวิธีการดูแล อุปกรณ์การเรียน กระเป๋านักเรียน และ รองเท้านักเรียนนะคะ แต่ในคลิปนี้ครูดำพูดถึงกระเป๋านักเรียนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะคะ ต่อไปข้อสอง ดูแลอุปกรณ์การเรียนกระเป๋านักเรียน เป็นขั้นตอน ด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบ และมีมารยาทนะคะ ตัวชี้วัดก็มีสองตัวนะคะ อ่าเรามาดูของใช้นะคะ ในสัปดาห์นี้ครูดำก็พูดถึงกระเป๋านักเรียนสองแบบ ก็คือกระเป๋าหนัง หรือกระเป๋าผ้านะคะ เรามาดูกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยจะให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ ควรทำตามกระบวนการดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง การวางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดเป้าหมายของการทำงานนั่นเองกำหนดวิธีการหรือขั้นตอนการทำงานก็คือเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้ตรงกับลักษณะงานนั่นเองนะคะ ข้อสอง การทำงานตามแผน อ่า เป็นยังไง เป็นการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย โดยใช้วิธีการหรือขั้นตอนการการทำงานที่กำหนดไว้ ก็คือเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้เหมาะสมกับลักษณะงานเนาะ ด้วยความรอบคอบ แล้วก็ มีความปลอดภัยในการทำงานด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ทำงานตามแผน เพื่อให้สำเร็จด้วยดีและก็ปลอดภัย ต่อไปข้อสาม การประเมิน ผลการทำงาน เป็นการตรวจดูว่าผลงานหรือการทำงานที่เราตั้งเป้าไว้อะมัน เป็นไปตามเป้าหมายไหม ถ้าเราพบข้อบกพร่อง ก็ควรจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็จะเป็นการช่วยลดเวลาในการทำงาน เลือกใช้วัสดุในท้องถิ่นเข้ามาพัฒนางานเพื่อให้ผลงานนั้นดีขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ เราก็มาดูของใช้นะคะ ของใช้หมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือของใช้ส่วนตัว และ ของใช้ส่วนรวมเนาะ ของใช้ส่วนตัวก็ได้แก่สิ่งของเครื่องใช้ที่ไม่ใช้ร่วมกับบุคคลอื่น เช่น เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้า กระเป๋านักเรียน ส่วนของใช้ส่วนรวมก็ได้แก่สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ร่วมกับบุคคลอื่นได้นะคะ เช่นโต๊ะ เก้าอี้ จาน ชามนะคะ อันนี้ก็เป็นของใช้ที่สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะ ค่ะ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนนะคะ เรามาดูขั้นตอนการดูแลการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ ข้อหนึ่ง แยกประเภทอุปกรณ์การเรียน ข้อสอง จัดอุปกรณ์การเรียนแต่ละประเภทให้เป็นระเบียบดังนี้นะคะ หนึ่ง จัดหนังสือหรือสมุดที่ต้องใช้ไว้มุมใดมุมหนึ่งบนโต๊ะ โดยจัดสรรหนังสือหรือสมุดให้ตั้งขึ้น หันด้านสันออกเพื่อให้หยิบใช้ได้สะดวก โดยเรียงจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่นะคะ ต่อไปข้อสอง ถ้าเรามีที่กั้นหนังสือ เราก็ใช้ที่กั้นหนังสือกั้น เพื่อไม่ให้หนังสือล้มนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีที่กั้นหนังสือ เราก็วางซ้อนกันจากเล่มใหญ่ไปหาเล่มเล็กเนาะ อันนี้ก็เป็นการจัดหนังสือ ข้อสาม จัดเก็บเครื่องเขียนไว้ในกล่องดินสอ หรือภาชนะที่เป็นทรงสูงเพื่อเชื่อหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ เรามาดูการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนใส่กระเป๋านักเรียนกันนะคะ ข้อหนึ่ง จัดสมุดและหนังสือที่ต้องใช้ให้ตรงกับตารางเรียนเนาะ นักเรียนจัดตารางเรียนมาเรียนในแต่ละวัน เพื่อให้กระเป๋าเนี่ยไม่หนักเกินไปนะคะ ข้อสอง จัดสมุดและหนังสือแยกกัน โดยจัดเรียงสมุดไว้ด้านหน้าหนังสือ ให้สมุดเล่มเล็กอยู่ด้านบนสุดนะลูกนะ ข้อสาม จัดเป็นจัดเครื่องเขียนไว้ในกระเป๋าดินสอ อ่า เป็นดินสอยังรบไม้บรรทัด ไม้บรรทัดก็ควรอยู่ในอีกซอกหนึ่งของกระเป๋าเนาะ ดินสอยังรบไม้บรรทัดเนี่ย ก็ควรจะจัดใส่กล่องดินสอให้เรียบร้อย ข้อสี่ นำอุปกรณ์การเรียนจัดใส่ในกระเป๋านักเรียนที่ทำความสะอาดแล้วให้เป็นระเบียบเพื่อให้หยิบใช้ได้ง่ายนะคะ เรามาดูการดูแลและจัดเก็บกระเป๋านักเรียนแบบมีหู หรือเรียกอย่างว่ากระเป๋าหนังนะคะ การดูแลทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนอย่างน้อยนักเรียนควรทำความสะอาดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อให้กระเป๋านักเรียนสะอาด และไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะ และกระเป๋านักเรียนก็จะมีอายุในการใช้งานนั้นนานขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกระเป๋าหนังนะคะ เรามาดูขั้นตอนการดูแล จัดเก็บกระเป๋าแบบหูหิ้วหรือกระเป๋าหนังกันนะคะ ข้อหนึ่ง นำอุปกรณ์การเรียนออกจากกระเป๋านักเรียนแล้วเก็บเศษขยะ และเคาะฝุ่นละอองในกระเป๋าออกก่อนนะคะ ข้อสอง ใช้ผ้าชุบน้ำปิดหมาดๆเช็ดด้านนอกกระเป๋าให้ทั่ว แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่งหากมี น้ำยาเคลือบเงา สามารถใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาเช็ดด้วย ด้านนอกด้วยก็ได้นะคะ เพราะกระเป๋าเนี่ยถ้าขัดมันขัดเงาเนี่ยสามารถใช้น้ำยาเช็ดด้านนอกได้นะคะ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว นักเรียนก็นำอุปกรณ์การเรียนจัดลงกระเป๋าเพื่อใช้งานต่อไปนะคะ ค่ะ เราก็มาดูการดูแลและจัดเก็บกระเป๋านักเรียนแบบสะพาย หรือเป้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะคะ เรามาดูการดูแลกัน ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ข้อหนึ่งเลยนำอุปกรณ์การเรียนเนี่ยออกจากกระเป๋านักเรียนก่อนนะคะ เก็บเศษขยะออกจากกระเป๋าและเคาะฝุ่นละอองออกจากกระเป๋าก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำกระเป๋าเนี่ยไปซักทำความสะอาด โดยซักด้วยมือ หากบริเวณใดที่มีคราบสกปรกเนี่ยเราก็สามารถใช้แปรงขัดเบาๆให้มันสะอาดได้นะคะ ข้อสี่นำกระเป๋าไปตาก ตากแดดจนแห้งเนาะ ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกระเป๋าแห้งแล้ว นักเรียนก็นำกระเป๋านั้นนะมาจัดนำอุปกรณ์การเรียนจัดลงกระเป๋าตามตารางสอนต่อไปนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนเนาะ ก็จะมีกระเป๋าสองแบบ ก็คือแบบเป็นหนัง นักเรียนก็ทำความสะอาด เข้าใจการทำความสะอาดแล้วเนาะ ต่อไปก็กระเป๋าเป้หรือกระเป๋าที่เป็นผ้า นักเรียนก็สามารถนำไปซักได้นะคะ ในสัปดาห์นี้ครูดำก็จบ ในการเรียน แค่นี้เนาะ แล้วเราก็เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ